สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดมั่นคงนะครับเพื่อนๆจังหวัดสมุทรสาคร ครับผม วันนี้พาเพื่อนมาแนะนำร้าน ร้านอะไรฮะร้านเป็ดพะโล้ไหม
เจ๊ปุ๊กครับ
เจ๊ปุ๊กเป็ดพะโล้นะโอเค
ครับ
วันนี้ก็ กำลังหั่นกันเลยนะลูกค้ากำลังมานะครับเพื่อนๆ
ครับอันนี้หัวหมู
ขายยังไงครับ
ขีดละยี่สิบหัวหมูเป็ดตัวละสามร้อยห้าสิบ
เป็ดตัวละสามร้อยห้าสิบอ๋อ
ครับ
ที่หั่นอยู่นี้เป็นอะไรครับ
ลิ้นหมูครับ
ชิ้นลิ้นหมู
ใช่ครับ
อ่า
รวมได้ทุกอย่างขีดละยี่สิบ
อ่ารวมได้ทุกอย่างนะครับเพื่อนๆขีดละยี่สิบบาท สวัสดีคุณแม่ค้านะครับอันนี้เป็นตัวอะไรครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นหูหมูค่ะ
หูหมูไหมฮะ
ใช่ค่ะ หูหมูพะโล้ค่ะ
หูหมูพะโล้
อันนี้เป็นหัวหมูค่ะ
ครับตัวนี้ครับ
อันนี้เป็นเลือดเป็ดค่ะ
ครับตัวนี้ครับ
อันนี้เป็นหัวหมูค่ะ แต่เป็นรวมมีหัว
อ๋อ
มีหูมีลิ้นค่ะ
ครับแล้วตัวนี้ครับผม
อันนี้เป็นไส้เป็ดค่ะพี่
ครับผมตัวนี้เป็นคอ
อันนี้คอเป็ด อันนี้เครื่องในเป็ดค่ะ
อันนี้
กึ่นเป็ด
กึ๋นกึ๋นเป็ดนะ
ใช่ค่ะ
ที่บอกมาเนี่ยราคาเท่าไหร่ฮะ
มีเครื่องในขีดละยี่สิบห้าค่ะ คอคอละยี่สิบห้าบาทไส้เป็ดขีดละสี่สิบค่ะ
ครับ ครับ
เป็ดครึ่งตัวร้อยแปดสิบถ้าเป็นตัวสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทโอเค
ใช่ค่ะถ้าเลือดก็ละยี่สิบบาท
เลือดก้อนละยี่สิบ
ส่วนหูหมูขีดละยี่สิบบาท รวมได้ทุกอย่างเลยค่ะ
เลือดไม่เอาได้ไหมเอาข้างๆเนี่ย
ได้ค่ะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ลูกค้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวให้คุณแม่ค้าได้ ขายของก่อนนะครับเพื่อนๆ
ปกติเท่าไหร่ หั่นชิ้นเล็กๆหน่อย
คอคอเท่าไหร่อะคะ
พอพอละยี่ห้าครับ
ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ
เลือกได้เลยครับ
อืม
เนี่ยสี่คอเนี้ย
โอ้ ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ
ร้อยนึงจ้า
ร้อย โอเคยังไงเดี๋ยวฝากร้านอีกทีร้านขายวันไหนบ้างนะ
ขายทุกวันค่ะยกเว้นวันอาทิตย์ตลาดปิดค่ะ
ขาย
อ่ายกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวนะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาถ่ายทำนะครับ
ครับ ครับ
ครับผมพ่อค้าด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนทางร้านด้วยนะครับตลาดนัดมั่นคงนะครับเพื่อนๆร้านเป็ดพะโล้นะครับ